สัตว์ตั้งอยู่ในครรภ์ได้อย่างไร อินทกะยักษ์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นแล้วได้กราบทูลด้วยคาถาว่า ท่านผู้รู้ทั้งหลายกล่าวว่า รูปหาใช่ชีพไม่ สัตว์นี้จะประสบร่างกายนี้ได้อย่างไรหนอ กระดูกและก้อนเนื้อจะมาแต่ไหน สัตว์นี้จะติดอยู่ในครรภ์ได้อย่างไร รูปนี้เป็นกะละละ ก่อนจากกะละละเป็นอัพพุทะ จากอัพพุทะเกิดเป็นเปสิ คือชิ้นเนื้อ จากเปสิเกิดเป็นฆนะ คือก้อน จากฆนะเกิดเป็นปัญจสาขา ต่อจากนั้นมีผม ขนและเล็บเกิดขึ้น มารดาของสัตว์ในครรภ์บริโภคข้าว น้ำ โภชนาหารอย่างใด สัตว์ผู้อยู่ในครรภ์มารดาก็ยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยอาหารอย่างนั้นในครรภ์นั้น